เฮ้ยกำลังหายหายใจเลยเหรอเมื่อกำลัง
อืม
ไม่เสร็จครับ
ไอ้เหี้ย
ใหญ่ไหม
เอาไปยังเอา
ต่อยยาก
เอาเนี่ย
ต่อยยากต่อยใหญ่ไม่เห็นประยุบยกสี่ยกสามเตะได้หลายได้แต่ว่า
อืม
หน้าขาบ่มา
ครับพี่พุทธเป็นไงบ้างครับเกมการชกของน้อง
ก็ชกได้ดีแต่ว่ารู้เราเสียเปรียบรูปร่าง
อืม
น้ำหนักปล่อยอะไรพวกนี้เราเสียจะเสียเปรียบเวท เวท
คือ
เสียเปรียบรูปร่างเวทไม่เสียเปรียบเสียเปรียบรูปร่างไง
คือบนเวทีก็เห็นชัดเจนแล้วเนาะครับเนาะ
เสียเปรียบรูปร่าง เสียเปรียบว่าเวลาเราโดนแล้วมันโดนแล้วเขาไม่สะเทือน
แฟนๆน่าจะเห็นชัดเจนเหมือนกัน
เดินเดินเขาไม่ยุบ
เราเราเราเตะสามเราก็ยังเฉยเราโดนทีแล้วมันมีอาการ
แล้วก่อนก่อนที่จะโดนดอกนั้นนี่เกมค่อนข้าง
ก็ดูดีแล้วดูดีแล้ว
ดูดีนะ
เหลือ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 สองรองแล้วเหลือสอง
ดูดีแล้วเราจะให้เล่นในแล้ว
จับในก็เจอ
พอดูนอกมันไม่ไม่ไม่ชนะเราจะให้เล่นในดูว่าในน่าจะดีกว่าแต่ว่าโดนลูกนี้ดักแทงไปก่อน
หรือว่าถ้าเกิดไม่โดนไม่โดนดักแทงจังหวะนั้น
ก็ ก็มีผมว่ามีโอกาสเพราะดูในเราน่าจะดีกว่า
เดี๋ยวเอาไหม
อ่ะ
หน่อยหน่อย
โดยรวมก็พอใจผลงานของน้องครับ
ก็โอเค
เป็นไงบ้างครับน้อง
น้องชายสวัสดีครับ
ตัวเล็ก ตัวเล็ก
โดนอะไรเมื่อกี้
โดนเข่า
เสียเปรียบรูปร่าง
อืม เสียดายไหม
เสียดายมากครับอาชีพเจ็ดหมื่นนะ
อาชีพเท่าไหร่ไม่รู้เมื่อกี้นี้
บนลองลองมาเจ็ดหมื่นนะ
อืม คิดว่าถ้าเกิดไม่โดนดักแทงจังจังหวะนั้นนะ
ผมก็มวยกำลังจะมาผม
เราคิดว่าเราตีอยู่ไหม
กำลังผมตีนี่กำลังเขายุบแล้วนะ
อืม
เขาสะดุ้งครับ
แต่ว่าเราไปพลาดโดนดอกนั้นก่อน
ครับไปพาโดนจังหวะจะไปต่อยพอดีเขาแทงมา
ก็เรียบร้อยเลย
เรียบร้อย
จังหวะแบบหายใจเข้าหายใจออกพอดี
ใช่ครับจังหวะแล้วหายใจเข้าพอดี
เออ
มีโอกาสอยากแก้มือไหม
โอ้น้ำหนักไหนดีดีกว่า
ใหญ่ไปด้วยไง
ใหญ่เหลือเกิน
ถ้าเกิดบีบลงมาอีกสักหน่อยได้ไหมหรือว่าเราก็
น้ำหนักน้ำหนักไหนถามเรา
ไฟหน้าผมขอต่อยร้อยสิบเก้าร้อยยี่สิบพอ
วันนี้ก็ทำให้สำเร็จอยากขอโทษใครบ้างครับ
อยากขอโทษทุกคนครับขอโทษพ่อครับวันนี้งานวันเกิดพ่อผมครับเอาชัยชนะฝากพ่อไม่ได้
ไม่เป็นไรครับน้องยินดีเป็นกำลังใจให้ครับ
ไม่เป็นไรครับ สู้ๆครับน้องเป็นกำลังใจให้ครับ เฮ้ย หลายจังหวัดได้ก่อนน้องเขาจังหวัดไหนครับ
จังหวัดหนองบัวครับ
หนองบัวซ้อมที่
ซ้อมที่ขอนแก่นครับ
ขอนแก่น Khaomuay
พอหลักบุญ
ภ.หลักบุญตอนนี้ในค่ายเยอะไหม
เยอะครับพวกพีพีโชคพลานฟ้าเป็นหนึ่งมาหมดเลย
ตัวดังๆก็ซ้อมที่นี่กันหมดแล้ว
ครับ
มาเป็นแรงจริงๆเราก็ตัวดังเหมือนกันนั่นแหละอ่า
ครับ
น้องชายอยากแก้มือก็คงจะน้ำหนักโอ้โหลำบากกันเลยเขาตัวใหญ่มากเลย
ใหญ่เลย
นะครับโอเคสู้ๆนะน้องนะ
ครับ
ครับ